สวัสดีครับพบกับช่องช่างตุ้ยอีสาน chanal อีกครั้งนะครับวันนี้ พา วันนี้มาแยกลูกกบ แยกจาก บ่อลูกออส ขึ้นมาพัก ขนไปรอขายนะครับตัวละบาท ลูกออสกำลังขึ้นกระดานใหม่นะครับแยกออกจากบ่อใหญ่ สำหรับเพื่อนๆเกษตรกรสนใจ ติดต่อได้นะครับแต่ว่าต้องมาเอาเองที่ฟาร์มนะครับ ผมก็ไม่รู้ที่ส่งเหมือนกันส่งลูกกบเขาส่งกันยังไง นอกจากมารับเองที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มไม่ใหญ่นะครับแค่ทำพอ พอกินครับ นะครับ บางตัวก็ยังไม่กัดหางหมดนะครับ ลูกกบผสมเอง สายพันธุ์กบนา แล้วก็กบ กบฟาร์มนะครับผสมกันปีนี้ได้สายพันธุ์กบนามาด้วยนะครับ ตัวละบาทนะครับสนใจ มีจำนวนจำกัดนะครับไม่เยอะ บางตัวก็ ไม่กัดหางดีครับมันติดกับติดกับอี ตอนตักมาก็เลยคัดยากหน่อย ลูกกบสวยๆครับ ให้พี่น้องชมใกล้ๆนะครับ สวยนะครับ บางตัวก็ยังไม่กัดหางนะครับ เดี๋ยวมาคุ้นสักสามสี่วัน อันนี้ก็เป็นป่าแล้วครับ เลี้ยงบ่อธรรมชาติครับ ยังไม่ได้แยกเหมือนกัน ตัวตัวใส่ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ ชุดนี้ กบสมบูรณ์ดีครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีโรค นะครับ ตัวนี้จากผง จากผงนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ ยังไม่ได้คัดแยกเลยครับ ใต้ต้นฝรั่งและตัวใหญ่ครับ เย็ดเพศ ต้องแยกตัวใหญ่ออกนะครับ เพราะมันจะกินตัวเล็กแน่นอน มันจะกลายเป็นกบหกขานะครับ บ่อนี้ก็เยอะนะครับ แต่มันอยู่ใต้ใบไม้นะครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรสนใจลูกกบตัวละบาทนะครับ ให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ลูกกบแข็งแรงนะครับ คัดแยกลูกกบใหม่ มีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ แต่เพื่อนๆสาย YouTube อาจจะอาจจะ อาจจะส่งลำบากหน่อยนะครับ ต้องมาเองที่ฟาร์มครับ เดี๋ยวผมว่าจะทำวันนี้ว่าจะเพิ่มกระชังเพิ่มอีกสัก หนึ่งกระชังนะครับนู่นวางอยู่นู่น ไม่ได้ล้างเลย อันนี้ก็เพิ่ง กลางเมื่อเช้านี่ครับ นี่เอามาดูลูกกบกันเลยว่าลูกกบทำไม มันออกขาเยอะเป็นตัวเยอะเลยต้องรีบแยกครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว ชุดที่เป็นลูกออสมันจะกินหมด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กด subscribe ช่องช่างตุ้ยอีสาน chanal ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรจะ ให้ดูครับวันนี้พามาแยกลูกกบ ก่อนจากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม คลิปต่อไปด้วยนะครับ พูดไม่ค่อยเก่งขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ